กิจกรรมในคาบนี้เป็นการฝึกเขียนเทียบพยัญชนะและสระสมัยสุโขทัยค่ะ โดยครูอ้ายได้ปริ้นตารางอักษร แล้วก็ให้เด็กๆฝึกเทียบอักษรแล้วออกมาเขียนชื่อเล่นของตนเองให้เป็นรูปแบบการเขียนสมัยสุโขทัยค่ะ เข้าสู่เนื้อหาสักหน่อยนะคะ ในสมัยสุโขทัยจะจัดเรียงสระและพยัญชนะไว้บรรทัดเดียวกันค่ะ ซึ่งการจัดเรียงลำดับอักษรส่วนใหญ่จะเรียงสระไว้หน้าพยัญชนะ ยกเว้นสระอะและสระอาค่ะ มีรูปวรรณยุกต์สองรูปด้วยกัน รูปวรรณยุกต์เอกและรูปวรรณยุกต์โทค่ะ ซึ่งรูปวรรณยุกต์โทเหมือนกับวรรณยุกต์จัตวาในปัจจุบันเลยค่ะ อีกนิดนึงนะคะ คำที่ผสมด้วยสระอะ ถ้ามีตัวสะกดจะใช้พยัญชนะซ้อนกันสองตัว เช่น ขับก็จะเขียนได้เป็นขอไข่และก็บอใบไม้ หรือถ้าเราอยากเขียนคำว่ารักก็จะเขียนออกมาได้เป็นแบบนี้ค่ะ รอเรือแล้วก็กอไก่สองตัวนั่นเอง และในสมัยนั้นไม่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตและก็ไม้ไต่คูด้วยนะคะ จบเนื้อหาแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาช่วยกันตรวจสอบแล้วก็สรุปความรู้อีกรอบค่ะ ก็จะทำให้เด็กๆเห็นถึงวิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงว่ากว่าจะมาเป็นลักษณะในปัจจุบันค่ะ หลังจากนั้นก็รวบรวมชิ้นงานป๊อปอัพมาส่งคุณครูค่ะ พอสอนหมดคาบแล้วควายก็รีบมารบกระดานเตรียมรอสอนคาบต่อไปอีกค่ะ เพราะว่าวันนี้ควายสอนติดต่อกันสามคาบเลย สัปดาห์หน้าเตรียมขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่แล้วค่ะ